เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในโอกาสนี้ นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดกรวยถวายพระพร และเปิดงานตรวจสุขภาพและสมรรถภาพร่างกาย โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ณ ตึกภปร โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โดยมีการให้บริการต่างๆ อาทิ การตรวจวัดความดัน ตรวจหาไขมันและน้ำตาลในเลือด ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ การตรวจการได้ยิน และการตรวจมะเร็งเต้านม นอกจากนี้ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ให้ประชาชนลงนามถวายพระพร และเปิดรับบริจาคโลหิตเนื่องในวันแม่แห่งชาติ และเปิดให้เข้าชมสวนงูสถานเสาวภา และพิพิธภัณฑ์เปิดให้ประชาชนเข้าชมและร่วมเล่นเกมชิงรางวัลมากมาย สุรกิจ พูลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ประดิษฐ์พมรรายงาน